เปิดภาพล่าสุดของสาวแอร์ ภัณฑิลา ดูกันชัดๆหลายคนทักเบบีมาหรือเปล่า อย่างนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าควงแขนอย่างหนุ่มไอซ์รัชสิทธิ์ค่ะ ที่แต่งงานสุดหวานเรียบง่ายไปเมื่อ 17 กรกฎาคม ซึ่งก่อนหน้าเจ้าตัวก็อยากมีลูกเลย แล้วก็มีการฝากไข่ปรึกษาคุณหมอไว้ค่ะ กับภาพล่าสุดนี้ค่ะ เป็นภาพที่สาวแอร์เอง ต้องบอกน้ำหนักเพิ่มขึ้น 3 กิโลตามคุณหมอแนะนำ แล้วก็พร้อมจะมีเบบีสาวแอร์ได้โพสต์คลิปวิดีโอโปรโมทธุรกิจสินค้าลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนขายปลีก ขายส่งในราคา 1,700 กว่ารายการที่ผลิตเอง ขายเอง หลายคนทักว่าเอ๊ะงานนี้ หรือว่าจะมีเบบีแล้วเป็นไปได้หรือไม่นั้นคงต้องรอติดตามกันค่ะ